ว่าประเทศไทยเราจะฉีดวัคซีนได้ไม่เกินครึ่งแรกของปี หกสี่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คงขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ เรามีข่าวดีเรื่องวัคซีนเรามีทางออกแล้วล่ะนะ คงจะมีจุดที่เราจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ขอให้ทุกคนได้ร่วมมือกันนะครับนะ อีกคงไม่นานนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมนะ การใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือนะครับ และถ้าสงสัยฟังตรงนี้แล้ว นะครับ ไม่แน่ใจไปจุดนั้นหรือเปล่า ไปพบเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เพราะเรามีการตรวจห้องปฏิบัติการที่รวดเร็วนะครับ สามารถยืนยันได้นะครับ อันนี้ถ้าประชาชนช่วยกันนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ปฏิบัติในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ที่สาธารณะตลอดเวลา อันนี้ก็จะทำให้ความเสี่ยงของประเทศไทยต่ำที่สุด และเมื่อวัคซีนมาเราก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติต่อไป ก็คงฝากย้ำตรงจุดนั้นด้วยนะครับ